กดที่การปรับ
การปรับเหรอฮะอยู่ตรงไหนฮะอ๋อนี่
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะแล้วก็หมุนลูกกลิ้งซ้ายขวาเลยค่ะ ใช่ดันเข้าดันออก นะคะเหมือนกัน ถ้าตัวนี้แรงม้าจะเท่ากันกับ aion V ค่ะ
อืมครับ โอเคครับ
ตกลงตรงไหนอีกปรับเบาะ
ปรับเรียบร้อยแล้วครับ
เบาะเรียบร้อยโอเค แล้วก็จะมี การใช้พลังงานค่ะตัวนั้นจะเป็นโหมดขับขี่ ใช่อันนี้สบายสปอร์ตแล้วก็ประหยัดใช่ค่ะ
สบายสปอร์ตประหยัด เดี๋ยวลองสบายก่อน
สบายสปอร์ตใช่สบายสปอร์ตตัวนี้สามารถเลือก regen ได้ หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลย
อืม อ๋อปิดเป็นกลางไว้ก่อนก็ได้ครับ ถ้าสปอร์ตอ๋อ ลองสบายก่อนก็ได้
ได้ค่ะถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่าตัวนี้หนูมี shortcut ถ้าลูกค้าออก
ได้ครับ
เข้าตรงรูปบ้านก็ได้ค่ะออกตรงนั้นนั่นค่ะ นั่นแหละแล้วก็ลูดลงให้หนูสักหน่อยหนึ่งมันจะมีโหมดขับขี่ลูดลงตรง
รูดลง
shortcut เนี่ยค่ะ ลูดลงเลยค่ะ มีไหม
รูดตรงนี้นะครับ
ลูดตรงช่วงจอเขาค่ะ
ช่วงจอนะครับ
ช่วงเดี๋ยวนะคะหนูขออนุญาตอึ๊บอันนี้ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ช่วง
อ๋อก็เลือกตรงนี้ได้เลย
ใช่โหมดสามารถปรับตรงนั้นได้เลยแต่ว่าพวกการ regen ไฟมันจะอิงตามที่เรากดไว้รอบแรกที่เราเลือกไว้
อืม อ่าครับ อันนี้เราก็ custom ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้
ได้หมดเลยไม่ใช่อันไหนก็ลบออก
นี่ไฟเลี้ยวนี่อยู่ซ้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายเกียร์อยู่ฝั่งขวา
โอเคครับไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อมีสัน
อ่าครับ
ถ้าตัวนี้จะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่
อ๋อครับ
ตัวนี้จะมาแค่ครึ่งหนึ่งของผู้โดยสารตอนหลัง
แต่คนหลังจะได้ไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่ ประมาณแบบเห็นชัดๆหน่อยอันนี้จะเป็นกระจกมองเฉพาะตัวด้านหลัง
ครับ
เป็นกระจกมองเด็ก
อันนี้จบลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูตอนนี้ครับ
ถ้าอยากดูตอนขับตรงรูป กล้องอะค่ะจะเป็นตัว P ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็กดตรงมุมกว้างก็ได้ค่ะ
มุมกว้าง
มุมกว้างด้านบนนะคะบนสุดฝั่งขวา
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็เราสามารถเลือกได้จะดูกล้องฝั่งไหน
อืม
ข้างหน้าข้างหลัง แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟถอยกล้องจะขึ้นอัตโนมัติ
อ๋อ สงสัยมันดูเตี้ยๆเพราะว่าไม่ได้ปรับคอพวงมาลัย <laughs> ว่าแต่มันก็แรงอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ขนาดหมดสบายนะฮะอันนี้
และตัวนี้มีปรับเลือก regen ไฟไปด้วยในระดับกลาง
แต่สูงมันไม่มีใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวบอกทางได้นะครับ <laughs> เราต้องวิ่งทางไหน
ได้ค่ะ อันนี้เราไปกลับรถตรงดินแดงก็ได้พี่ผู้หญิงขับได้ไหมคะ
อ่าอยากลองค่ะ
ได้เนาะ
เดี๋ยว ไปพักตรงไหนให้เปลี่ยนคน
เปลี่ยนตรงไหนได้ตรงปั๊มปตทก็ได้ค่ะตรงฝั่ง
อ๋อครับ
เลยโรงพยาบาลทหารผ่านศึกมานิดนึงมันจะมีปั๊มปตท
ครับ
ขึ้นสะพานไปเลยนะคะ
ครับ สดใส หลังมันดูเด้งๆเลยอะ
จริงไหม
เหมือนนั่งหน้ายังรู้เลยว่าหลังเด้ง
มีนิดนิดมีอยู่นะมีอยู่นะคะ
เพราะคันมันเล็กหรือเปล่าเนาะ
ใช่
มันดูน่ารักน่ารัก
คันนี้ลูกค้าซื้อไปแทบจะไม่ต้องแต่งเลยนะคะ
หลังเด้ง
เพราะว่าแบบ ที่ส่งมอบไปลูกค้าจะไม่ค่อยติดสเกิร์ตเท่าไหร่
อ๋ออ๋อแต่คันนี้มีสเกิร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะมีค่ะ
อ่า
คันนี้มีสเกิร์ต คันนี้ยังไม่ได้ติดสเกิร์ตถ้าติดสเกิร์ตจะเป็นตัว400ที่เขาติดสเกิร์ตให้ลูกค้า
อ๋อน่าจะที่เห็นจอดอยู่คันเดียวตอนเช้า
อ่าใช่ ใช่ค่ะ หนูว่าไม่ติดสเกิร์ตคัน UT นะคะก็น่ารักแล้วนะ
ครับ
เพราะว่ารถเขาเตี้ยอยู่แล้ว
แต่ตัว V ก็คือเห็นแบบไม่แต่งก็ดูโอเคแล้วนะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเขาแต่งมาให้นิดนึงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แต่ถ้าใส่ชุดแต่งแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าครับ
เพราะว่าตัวรถ test ที่น้องเอาไปชาร์จแบตนะคะอันนั้นอะจะเป็น
นี่ผมต้องเข้าไหมฮะหรือว่าอยู่เลนนี้ตลอดอ่า
ใส่ชุดแต่ง อ๋อไม่ต้องค่ะ ใช่เข้าข้างในเราจะขึ้นทางด่วน บ้านอยู่ไกลไหมคะคุณ
ไม่ไกลครับอยู่แถวลาดพร้าว
เราจะไปกลับรถตรง ดินแดง
แต่อันนี้เหมือนพวงมาลัยมันเป็นธรรมดาหรือเปล่าครับ มันยังไม่ได้ปรับสปอร์ตใช่ไหมมันดูเบาๆนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
ไหนดี